ช่อง Grizzly Gaming นะครับ ก็คือผมอ่ะ จะมา บอกวิธีการทำหมัดสายฟ้า V2 ครับ ก็คืออันดับแรกคุณมาที่เกาะเต่าแต่ถ้าคุณอยากได้ หมัดสายฟ้า V2 อันดับแรกคุณต้อง mastery 450 ก่อนนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ถึง 450 คุณไม่สามารถทำได้นะครับ คุณต้องเช็คดีๆก่อนว่า หมัดสายฟ้า V1 ของคุณนะเวล mastery ของคุณนะเวล 450 แล้วยังครับ โอเค แต่ถ้าคุณอ่ะอยากรู้ว่าที่ทำหมัดสายฟ้า V2 อยู่ตรงไหนตามผมมา ผมจะพาคนไปดูครับ ก็กำลังไปครับแป๊บนึงครับ มันไกลครับ โอเคมาตรงแถวๆนี้ครับ ก็คือน่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอเค มาตรงนี้นะครับ แต่ ตรงแถวแถวแมนชั่นนะครับ โลกสามมาอยู่เกาะเต่าพอเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ คุณก็รับ quest ไปเรื่อยๆอ่ะ แบบไปถึงแมนชั่นตรงอันนั้น คุณต้องไปถึงภายใน30 วิแต่ผมไม่สามารถไปถึงอยู่แล้วครับ เพราะผมช้าครับ เพราะผมไม่ใช่เผ่ากระต่ายครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วอะครับ คุณต้องรีบๆไปให้เร็วที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ก็คือ ไปให้เร็วที่สุด ที่คุณจะทำได้อย่างเช่นใช้ผลแสง ใช้เผ่ากระต่าย V3 ใช้ผ้าคลุมวิ่งเร็วอะไรแบบนี้ครับ หรือไม่ก็ใช้พลังอันนี้ครับ แบบใช้พลังพุ่งอะครับ ใช้พลังพุ่ง พอเราไปถึงแมนชั่นแล้วอะครับ พออยู่30 วิปุ๊บ คุณน่ะต้องรีบๆไปที่แมนชั่นนะครับ คุณต้องรีบๆไปที่แมนชั่น เข้าไปในตัวแมนชั่นเลยครับ คุณถือว่าผ่าน แต่ถ้า คุณมาที่แมนชั่นภายใน30 วิ คุณถือว่าผ่าน พอคุณผ่านแล้วอ่ะ คุณก็จะได้หมัดแล้วคุณก็กลับไป ที่เดิมอะครับ กลับไปตรงนี้ที่เดิม แต่ผมจะห่างๆคนที่ต่อสู้อยู่ครับ ใช้ skill พุ่งก็ได้นะครับ แล้วผม ตรงนี้ เดี๋ยวผมใช้ skill พุ่งเลยนะครับ เพราะมันจะได้เร็วๆเพราะคุณผู้ชม จะไม่ต้องรอนานนะครับผมแล้วก็ใช้อันนี้ กำลัง แล้วก็มาตรงนี้ ที่เดิมแล้วก็จะมาขอซื้อกับหมัดสายฟ้า V2 นะครับ พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็น หมัดสายฟ้า V2 ที่คนแต่ละคนใช้กันอยู่ครับเขาบอกว่าคอมโบโหดมาก มากนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับ คนที่ใช้หมัดสายฟ้าบ่อยๆครับ หรือไม่ คนอยากได้หมัดโหดๆก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับผมดูแล้วโหดดีครับดูใน YouTube แล้วนะครับ มันโหดดี จำไว้ว่าตรงมาคนที่มาถึงแล้วอ่ะจะอยู่แถวแถวแมนชั่นตรงนี้นะครับที่ผมมาตรงซากปรักหักพังที่เสาตกลงมา โอเค แต่ถ้าใครที่มาสายฟ้า V1 อ่ะ mastery 450แล้วคุณก็มาทำแล้วคุณอ่ะอยากได้มา แล้วคุณอยากได้มาสายฟ้า V2 คุณก็มาทำ quest ที่ผมทำเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะมันอาจจะสั้นนิดนึงนะคะเพราะอะไรเพราะวิธีการทำหมัดสายฟ้า V2 ง่ายมากๆเลยนะคะแต่อันดับแรกจะมี ผลแสง ผ้าคลุมวิ่งเร็วหรือไม่ก็ใช้พลังพุ่งเหมือนอย่างกับผมครับ ใช้พลังพุ่งก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าทำไมคลิปมันสั้นจังเลยไม่เป็นไรนะครับ เพราะหมัดสายฟ้า V2 ทำง่ายมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย